รีวิวเครื่องเล่นเทป Panasonic นะฮะ ตัวนี้มีเทปวิทยุ Line in นะฮะ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบเลยนะครับ ตัวนี้ แจ้งตำหนิก็คือลำโพงซ้ายมีบุบนิดเดียวนะฮะ ไม่มีผลต่อการฟังนะฮะ แล้วก็ ปลายเสาวิทยุไม่มีนะฮะ ใช้งานได้ปกตินะครับ มีคลื่นปกติ ไม่มีผลต่อการฟัง เป็นเครื่องไฟ 220 บ้านเรานะ มีสายไฟแถมให้พร้อมใช้งานเลยนะครับ เสียงดีมากครับตัวนี้ เดี๋ยวทดสอบระบบ Line in นะฮะ จะเปิดจากเครื่องนี้นะครับ
วันนี้พบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 รายใหม่ 1,590 ราย
ตัวนี้ EQ ปรับได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ X Base
99 ราย
ใช้ได้ปกติหมด
ขณะที่ผู้เสียชีวิตมีเพิ่มขึ้น 55 ราย
ลูกค้าสามารถต่อ
ทำให้จำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมดอยู่ที่ 190,997 ราย
Line in นะเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียบจากโทรศัพท์เพื่อมาอัดเทปได้เลยนะฮะ
ส่วนกระทรวงสาธารณสุขมาเลเซียรายงานเมื่อวานนี้พบผู้ติดเชื้อโควิด
เดี๋ยวทดสอบระบบอัดจาก Line in ดูนะฮะ
-19 รายใหม่ 4,571 ราย ซึ่งเป็นผู้ติดเชื้อภายในประเทศ 4,568 ราย ทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 231,483 ราย และเสียชีวิตเพิ่ม 17 ราย ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 826 ราย ส่วนกระทรวงสาธารณสุขอินโดนีเซียเผย
ก็หน้าก็หลังได้ปกติหมดนะครับอันนี้ที่อัดเมื่อกี้นะฮะ
8 ราย
อัดจาก Line in นะฮะ เครื่องนี้ Auto Detect Auto Reverse นะครับ ก็หน้าก็หลังได้ปกติหมดสายพานใหม่
4,571 ราย ซึ่งเป็นผู้ติดเชื้อภายในประเทศ
อันนี้ที่อัดเมื่อกี้จาก Line in เครื่องนี้นะฮะลูกค้าสามารถต่อจากโทรศัพท์เข้ามาอัดในเทปได้เลยนะครับ
4,568 ราย ทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 231,483 ราย และเสียชีวิตเพิ่ม 17 ราย ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่
EQ ปรับได้หมดนะครับ
826 ราย
X Base ปรับได้หมดเลย
ส่วนกระทรวงสาธารณสุขอินโด
แจ้งตำหนิอีกอย่างหนึ่งคือวิทยุนะฮะ วิทยุเข็มคลื่นไม่หมุนนะครับ เป็นระบบสเตอริโอนะฮะ เนี่ยเข็มคลื่นไม่หมุนนะฮะ แต่ว่ารับคลื่นในปกติทุกคลื่นนะฮะ ถึงคลื่น108บ้านเรานะฮะ เข็มคลื่นขาดนะฮะ ตัวนี้อาจจากวิทยุหรืออาจจาก Line in ได้เลยนะฮะ นี่วิทยุนะฮะ ทดสอบระบบเทปนะครับ เสียงดีมากครับตัวนี้ EQ ปรับได้หมดนะครับ เนี่ยฮะ EQ ปรับได้หมดเลย เบสนะฮะ อันนี้ X เบสนะฮะ X เบส หูฟังเสียงบอกปกติหมดนะฮะ EQ ปรับได้หมดเลย ตัวนี้เสียงดีมากครับ วอลลุ่มไม่ดังไม่ครบไม่แคกนะฮะใช้งานได้หมดเลย Auto Detect นะฮะ สามารถเล่นได้สองฝั่งนะครับ สลับกันเล่นได้เลย แล้วก็ Auto Reverse นะฮะ เวลาม้วนหมดมันจะกลับม้วนเองนะฮะเนี่ยในโหมดข้างบนนี้นะฮะ ถ้ากดโหมดข้างบนนี้จะกลับม้วนเอง ส่วนตัวนี้มันจะ auto stop ถ้าเอาลงมาจะ auto stop ถ้าเอาขึ้นจะกลับม้วนไปเล่นอีกหน้า B ได้เลยนะฮะ แล้วก็หรือว่าเราจะสลับไปเล่นเองก็ได้กดตรง auto detect นี่นะฮะ ส่วน Line in ก็เลื่อนมาทางขวาสุดเลยนะฮะ ก็ต่อสายเข้าโทรศัพท์นี้ได้ด้วย ตัวนี้สภาพสวยเสียงดีมากครับ เสียงดีครบครันนะ ต่อ Line in ได้ด้วยนะฮะ โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวขอบคุณครับ